วันนี้พามาดูรถสวยน่าใช้คันหนึ่งกับเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport คันนี้เป็นรถปี 22 และเลขไมล์แค่ 20,000 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาท ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนร่วม และคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ LED เรียบร้อยเลยกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆมาพร้อมกับโลโก้โครเมียมสวยๆเลยผมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอ 1 คันบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport คันนี้เป็นรถปี 22 และเลขไมล์แค่ 20,000เปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาท ออกรถคนเดียวจบไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนกู้ร่วมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไฟคู่หน้าของเขานะผมเป็นแบบ Full LED มาเรียบร้อยเลยนะ ติดตั้งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เลยนะผมกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยผมเป็นลายรังผึ้งนะพร้อมกับทะเบียน 9194 ผมทะเบียนสวยๆเลย โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลยนะผมแล้วนี่นะเหลี่ยมสันเป็นฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะครับผม โคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับคันนี้ได้กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย ติดตั้งพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะ แล้วก็ได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันนะ เป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะผมน้องเช็คมาให้หมดแล้วประวัติศูนย์แน่นอนครับผม เข้าศูนย์ตลอดนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มแล้วได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะ รัดมากระยังปี 23 เลยนะผมรัดมากระยังปีใหม่เลยได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะครับผม ด้านหลังเป็นแบบดำนะ แล้วเบ้าไอเนี่ยเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะผมเรารับการโครงสร้างทุกคันนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะไว้วางใจได้แน่นอนครับผม สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะด้านในของเขานะผมคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดแน่นอนและเดินด้ายมาเป็นด้ายตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เครื่องเสียงวิทยุเป็นแบบ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมก็ เปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 นะ หัวน็อตเสา A ของเขานะผมไม่มีการขับเยื่อเลยหัวน็อตเสา A สวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะผมและเรายังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะผมจากบริษัทข้างนอกนะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่จริงๆนะผมเป็นรถปี 22 แล้วไมล์แค่ 20,000 นะครับผม หัวน็อตเสา B นะผมไม่มีการขับเยื่อแบบนี้เลยนะ หัวน็อตสวยๆเลยนะ แล้วก็แผ่นเพจนะ ไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะการราคา 429,000 บาทนะ แผงประตูของเขานะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็โลโก้นะครับผมกระจกเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ แต่ตรงนี้ได้มาเป็นหนังหุนุ่มนะครับผมเดินได้กับได้มาเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะทำให้ดูหรูและดูสปอร์ตมากขึ้นนะผม สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับหัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะ ไม่มีการขับเยอะเลยน้องถ่ายดูซุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะผม แล้วแผงประตูของเขานะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะกระจก part เดิมมาทั้งคันน้องเช็คมาให้หมดแล้วนะครับแต่เราจะคันนี้นะ ตกผ่อนอยู่ประมาณ 7,400 นะ ของคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถเรียนจบเลยนะผมแล้วมันเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยางปี 23 เลย แล้วล้อใหม่ของเขานะผมไม่มีรอยเบียดฟุตบอลฟุตบาทได้เห็นเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวและคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม ด้านหลังของเขาได้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยเลย โลโก้เป็นแบบโครเมียมมาเลยนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน 9194 นะทะเบียนสวยๆเลยนะผมพี่ๆท่านไหนชอบเลข 9 นะผม จัดคันนี้ได้เลยผมแล้วก็สเกิร์ตนะผมแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะสเกิร์ตหลังแต่งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม โคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะ เป็น LED เรียบร้อยเลยนะผมทำมาจากคันนี้นะคันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะผมกระจก part เดิมทั้งคันนะรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมโลโก้เป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลยไฟแท้เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยางปีใหม่เลยได้เป็นปี 23 เลยนะผมแล้วมือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนครับผม แล้วก็หัวน็อตเสาบีของเขานะดูสวยๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีการขยับเยื่อเลย อันนี้คือฝั่งคนขับนะครับผมน้องถ่ายดูทั้งทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะผมสามารถ มาเข้ามาดูรถตัวจริงที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทยซอย 95 นะผมเราเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะครับผม สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องส่ง location ให้นะครับผมหรือว่าอยากเข้ามาเจอตัวจริงนะเสรีไทยซอย 95 นะผมด้านหลังของเขานะกว้างขวางมากนะผมนั่งกันแบบ 3-4 คนแบบสบายๆแน่นอนครับผมได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะ ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนครับเดินได้มาเป็นด้ายตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมและด้านหลังของเขามี กระเป๋าจิงโจ้ให้ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามมาคนขับนะรถสวยๆแบบนี้เลยกันราคา 429,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 นะผมขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถเนี่ยจบไม่ต้องเป็นคนค้ำนะคนกู้ร่วมนะครับแผงประตูฝั่งคนขับมากนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ตรงนี้ได้มันเป็นหนังหุ้มนุ่มนะเดินได้มันเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงิน ออปชั่นจัดเต็มนะผมฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ตัวเปิดปิดกระจกข้างนะครับผมมีมาให้เรียบร้อยเลยนะมือเปิดของเขานะผมเป็นสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะแล้วก็หัวน็อตเสา A ของเขานะครับผมไม่มีการขยับเบี้ยเลย สวยๆแบบนี้เลยนะผมกับราคา 429,000 บาทนะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมแล้วก็หัวน็อตเสา B ของเขานะไม่มีการขยับเบี้ยเลยสติกเกอร์จากโรงงานนะครับผมเดิมๆทั้งคันแน่นอน สวยๆแบบนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าหัวน็อตนะไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผม แล้วเบาะนะผมได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนหัวหมอนนะผมเดินได้มาเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะครับส่วนพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้เลยนะผมคันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด2ใบนะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ และคันนี้เลขไมล์โคตรน้อยพี่ เลขไมล์แค่ 26,000 กิโลเมตรนะผมหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบแอนะล็อกนะเป็นแบบเข็มนะผมแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลยเพิ่มเสียงลดเสียงผ่าน พวงมาลัยได้เลยนะผมสามารถใช้ touch screen ได้เลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคันนี้สามารถปรับแอร์ได้นะผมแล้วก็หัว เกียร์ของเขานะผมไม่มีการลอกล่อนเลยหัวเกียร์สวยๆเลยนะได้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดหรือว่ามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเช็คแบตให้นะครับผมเรามีการันตีหลังการขายผม 30 วันนะหากภายใน 30 วันรถมีปัญหาอะไรนะผมเรารับประกันเคลมหรือว่าดูแลให้หมดนะผมฟรีนะครับผมสนใจนะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถจริงๆที่สาขาเพชรยนต์นะกระจกข้างมีมาให้เรียบร้อยเลยครับผมแล้วก็นี่นะ ม่านบังแดดมีมาให้นะผม ไฟสองแผ่นที่ใช้งานได้ปกตินะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยกับราคา 429,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 7,400 นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันห้องเครื่องต่อของผมกับเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport เป็นรถปี 22 ไมล์แค่ 20,000 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 7,400 นะผมได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วรัดมากระยางปี 23 เลยกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าเหลี่ยมสันตัวและคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้ได้มาเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full LED มีไฟ Daytime Running Light มาให้กระจังหน้าของเขาได้เป็นสีดำเงาๆลายรังผึ้งนะครับผมแล้วก็ โลโก้เป็นแบบโครเมียมมันเรียบร้อยเลยได้ตัวเครื่อง 1.2 นะครับผม เงียบๆเลยนะผมไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอนเรามาเริ่มกันจากที่ฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะผมฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะหัวน็อตไม่มีการขับเยียนเลยอันนี้เป็นรถปี 22 นะแล้วเลขไมล์แค่ 20,000 โคตรน้อยพี่ใช้งานไปแบบนิดเดียวเองนะผม รอยเหรียญบาทมีมาให้เห็นนะผมแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยสติกเกอร์จากโรงงานนะ ติดมาอยู่เลยนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะครับมีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมบอกเลยออปชั่นจัดเต็มอุปกรณ์ครบนะครับผมไม่มี โครงขาดหรือว่าหงหายแน่นอนนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทมีนะผมแล้วก็หัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขับไปเยอะเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะแต่ราคา 429,000 บาทที่พี่ท่านใดสนใจนะผมอยากเข้ามาชมรถตัวจริงเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 0955301006 นะครับสิงห์เพชรยนต์นะครับผมนี่นะเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอย แตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มไม่ตรงไม่อาเห็นกันแบบชัดๆเลย แล้วก็แก้มทรงแก้มซ้ายนะผมหัวน็อตสวยๆเลยนะโคมไฟเดิมๆทั้งคันนะเราไม่มีการกลับสีกอไม้ที่คว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้นะผมเครื่องยนต์ 1.2 นะเงียบๆเลยนะผมไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอน สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะและเรายังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะแล้วก็เช็คแบตเตอรี่ให้นะครับหากแบตเตอรี่นะผมเช็คแล้วไม่ได้คุณภาพนะครับน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยและมีการันตีแบตเตอรี่ให้3เดือนนะครับผมและตัวรถนะเรามีการันตีให้1เดือนนะหากภายใน1เดือนมีปัญหานะผมเรารับเคลมทั้งหมดนะผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะเราดูแลให้ฟรีนะผมยืนยันกันอีกรอบหนึ่งกับเจ้า Toyota Vios Yaris 1.2 Sport ปี 22 คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 บาท ขอเขาซื้อเงินเดือน 15,000 บาทเอาล้อให้จบไม่จำเป็นคนค้ำต้องคนกู้และคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้มีความจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอบคุณครับ